S O D A ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งสองนะครับ
ไอเหี้ยเชี่ย ศูนย์ที่หนึ่งสามครับ วันนี้เรามาสร้างบ้านแบบเกรียนเกรียนให้ดูนะครับ
แข่ง แข่งมากกว่านะครับ สร้างบ้านแบบไหนครับ
ยังไงก็ได้ตามที่มึงต้องการ
เฮ้อ อืม มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ
ไม่ต้องมีเสียงรบกวนหรอกดังอยู่แล้ว ขอเคลียร์แป๊บนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้ว
เขาซัดแค่นิดเดียวเองนะครับ
ตัดอีกแป๊บหนึ่งครับ โอเคกลับมา
ว่าผมขำเกินเอง
ตัดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ไอ้แม็กอย่าแกล้ง
โอ้โห ทุบเลย
โอเคกลับมากันอีกแล้ว นะฮะ นี่มันบ้านเที่ยวอะไรของมึงวะเนี่ย
ว่าทรงกลมไงไม่เคยเห็นเหรอครับ
ไอ้เอิร์ธ
โอเคผมจะไม่แกล้งคุณแล้ว
แบบงั้นเหรอครับ
เออผมจะตั้งบ้านของผมอย่างเดียว
เอ้ยคอยดู ไอ้นี่เจ้าเร่
ถ้าเป็นแล้วมันพังไปนานแล้วเนี่ย แก้อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
ประเทศไทยรวมเฮ้ยขอตัดแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมให้คะแนนเดี๋ยวผมให้คะแนน
ไม่ ผมก็เข้าข้างน้องโซดาอย่างเดียวอ่ะ
เอา เอาถ้าใครสวยอันดูเรื่องความสวย ถ้าใครแก้มอาจจะหักคะแนนก็ได้หรอก
ประเทศไทยรวมเพื่อชาติไทย
อย่าขอรับชั่นละกัน
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เพลงประเทศชาติ
มา เออ
ไทยต้องใจโดยส่วนอยู่ต้องรวมคงไว้ได้ทุกค
โอ้นั่งเคอยู่ในห้องน้ำ
เออ
น รวมน้ำรวบไม้ราสำลำเอเก
ขี่
ไทยไม่อาสงบ แต่ไม่รักไม่เกิดเอกราชจำไม่ไทยไทยของขี่
สละเลือนอยู่อย่าเป็นชานะเคี
สลาเรืองเอือกกาปิดาคบ
พระโลมาเทมาไทยทเวทไทยโย
พระลมบาเดกไทยกาวิ อิชัยชเย
ตอนนี้เวลาหกโมงห้าสิบนาที
พอแล้วครับคุณแม็ก
ไอ้แม็ก
วัน
สุ
หนึ่ง ฉัน
เกลียดคอสชจริงๆ
กูขี้อยู่ในห้องน้ำมีเสียงรบกวน
นะครับ
มากจนที่กูขี้ไม่ออกออ
เกลียดเออปิดโทรศัพท์เลยไป เฮ้ยปิดโทรทัศน์
เออ
เออปิดโทรทัศน์เลยครับคุณแม็ก
ก็ผมปิดไม่เป็นนะครับ
โอ้ พี่แจ๊ค
เนเน เนเนเนวันนี้คอสชจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเออเรื่องขี้ในห้องน้ำ
เฮ้ยแจ้เต็มเลย น้องแจ้เต็มเลย
ไก่เหรอ
อืมแจ้
อืม
ดอก
ที่ผมเคย
ดอกเพียบเลย
ด้านของ
ทำไมคุณสวยจังอ่ะ
ทำไมคุณบ้าจังอะ
สวยอะไรครับ เดี๋ยวผมจะเผาแม่ง
ครับ ไม่ได้เล่นครับผมลง YouTube อยู่
ไปเยอะไปเล่นหวะ
เออใครเล่นวะ
ปิดปิดพัดลมด้วย
เพิ่งเข้ามาเนี่ย
เพิ่งเข้ามาสิบล้านปี
โอ้โห นานโคตรโคตร
สองวันเอง
ได้แล้ว
จะเออ
พ่อหนูกลับยังไง
เฮ้ย
โอ้
ครับ
กลับไปแล้ว
อ้าว
ไม่ออกมาไว้เมื่อกี้เนี่ยนึกว่าใคร
แน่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  ขึ้นปไหนแล้วลูกโซดา
สี่ครับ
อ้าว
เสียงรบกวนเยอะนะครับ
สี่เหรอ สี่เหรอ
ใช่โซดาขึ้น
เองล่ะ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธไป
ปสี่
เองล่ะ
ชาร์จแบตให้ยายหน่อย
ปห้าละ
อืมอยากเผา
สี่เลยเหรอ
มากับใครแม็กมาใครลูก
จริงๆ
ไอ้น้ำล่ะ
มากับ
จะจะ
ป้าปู
ปห้าเหมือนกัน
มากับป้าปู
มีแต่คนเรียนเก่งว่ะ
แม่ลืมสบู่ลืมแปรงถุงขนมตั้งนานเอาไปใช้ยังไง
จะ จะจะ วงผิดพลาดอะเพื่อ
ไปแล้วเหรอ
ขอตั้งแป๊บหนึ่งนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปนะ
ครับ
ไปซื้อหนม
ไปทำให้ยายสิลูก มาถึงแล้ว
ชาร์จตั้งแต่
นี่ห่วงขนมมากกว่าทีมใช่ไหมเนี่ย
ไปเปล่า เออไปเปล่า
เอาถุงใส่ยังถุง
กินขี้
เออไปเปล่าสุดาไปเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใส่ให้จงสักแข่งนี้
กินขี้ไง
จามไม่กล้าไปไกลหรอกลูก
ไปสวนสนุกไปเปล่า
ไปไปพังเลย
หืม
ไปพังเลย
คุณ เอฟ เจ ไปไหน
มาก็จะไม่กลับมัน
มันไม่อยู่เร็วตอนนี้
ไปทุกที่แน่นะไปแน่นะวันนี้
ไปเปล่า
ตอนนี้แหละไปเลย
แน่นะ
ซอยจะพาไป
บทเดียวดังนางเองงงแวงแล้วสะดุ้งแล้ว ต้องไปกากจังวะ
มาต้นมันไม่ค่อยดกเลยดกก็จะลงมันตีพวก
พยากายาคุณเอฟ เจ ทิ้งรายการนี้
พระยายัง
เอาประตูอันไหนดีครับ คุณน้ำคุณเลือกเลย
โอเคตัดจะมากันแล้วนะครับ
ฝนตกมาไหมเนี่ย
คุณเลือก
ประตูไหนก็
คุณเลือกประตู
เหล็ก
อยู่กรุงเทพอยู่สุโขทัย
เพื่อ
ประตูนี้
กำลังแห่นาคเลยเอ้ยฝนก็ตก
ตกวันไหนวะวัน
ตาฝนแห่นาคกัน
มันมัน
โหนึกว่าใครสูบบุหรี่แถวนี้
แรกนะ เออฝนตก
ที่ไหนได้
รู้ไหมทำขวัญนาค
ไม่ถึงฝนตก
อืมเราพื้นสีอะไรดี
ดอยไม่รู้
ขวัญนาคอีพ่อแม่
พื้นคลาสสิกแม่ง
เหลือ
คนทำขวัญนาคก็เป็นหนุ่มรอ
เฉียบเฉียบ
แล้วก็เดี๋ยวก็เรียกแต่พี
อ๋อ่ พี่โซดาเอาดิ
พี่ของพ่อนาคล่ะ
พี่คนไหนอยู่ตามเราก็เรียกคนนั้นแหละ
ไอ้พี่สาวมันเป็นสาวไงไอ้คน
เราจะ
อืม
ทำขวัญนาคก็เป็นหนุ่ม
อืม
มีมีแต่สาวโอ้บ้านนี้
มาโซดาโซดา โซดาเนี่ยเอาประตูเนี้ยไปไว้
ลูกสาวสวยจังเลยโอ้เลย
ไว้ตรงหน้าบ้าน
ผูกแขนน้องเขาไหล
ลองดู
ปากดีนะปากหวาน
ให้นำมงนำบัตรรอ ให้นำบัตรโอ้ไว้มันก็สนใจโอ้มันถุงมาคนอยากจะรักกันว่า
ยุคคลาสสิก ปลูกทำเพื่ออะไรครับ
อืม
คนจะ
เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บ
หน้าตาเจ๊กันตากันด้วย
โอเค หน้าบวมแล้ว
ดีมันก็แค่เฉพาะค่าแต่ง
อืม เอาแบบนี้เลยกันแล้วกัน
น่ะ ไปดีกว่า
เอาเอาพวก
เฮ้ยไปหน้าประตูก่อนเนี่ยเอาเนี้ยวางไว้หน้าประตู
มีตรงไหน
อันไหน
เนี่ยบันไดอะ
แต่งทั้งหมดแต่ปานว่า
ทำไมอ่ะ
ปานว่าแต่ง
ไว้บนหัวไม้เนี่ย
เหมือนแต่งงานอ่ะมันจะมีผ้าม่านจับจีบ
ลองดูก่อนเผื่อจะสวย
แบบทำ
ตรงไหน
คือ เนี่ยเอาเนี้ยหรือเอาบล็อกอะไรก็ได้ให้ตัวเนี้ยทางเข้าอะ
พอได้บวช
หน้าทางเข้านะ เฮ้ยอีกทางคนละทาง
โอ้แป๊บหนึ่งครับ
องค์มนตรีไปกี่หมื่นล่ะ
ทำไมพลาดหลายครั้งจังเลย
ทีก็ดีดีดูให้หน่อยนึงก็กลับรีบกลับกัน
อาจจะดูไม่ทางไม่สะดวกตา
ห่างก็หลายหมู่บ้านอยู่แค่นี้เลยอย่าง
ไอเอิร์ธ
เราจะ
หมอ
สวยมากเลยนะครับเนี่ย
ก็กลับกลางคืน
แล้วเผามันจะเผาคืน
ถึงก็จะถึงบ้านในตีสี่ เพราะว่าคนขับ
ผมพูดจริงไม่ได้พูดเล่น
มั่งอะไรมั่งไป
เออจะเผาบ้าน แห่งเกมมันไฟแฟกอยู่
เทพธิดาขำม่านไม่แน่จริง
ของกินมาให้มันเต็มมาไม่ได้
เจ็บ
กลัวมาจะนี่ไม่ได้ไง
ชืบ ชืบ
อย่าไปเชื่อนะครับคงหลอกลวง
บอกเอาใครจะไปกลับมา
ใครครับ
ว่าไม่มาขนาด
เอิร์กไงครับ ไม่รู้จักเอิร์กแล้วครับ
ปู่นี่ก็ตายแล้ว
โอ้ บางนอกบางนอกไม่รู้จักเอิร์ก
ถามยังนั่นอยู่
เอาวันเนี้ย
ทำไมคุณถึงบางนอกขนาดนี้
ถ้าผมเกิดชาตินี้ชาติหน้าผมไม่รู้จักมันแล้วนะครับ
ฟังเขาสวดหนูกะว่าจะไปวันเนี้ยสวดที่นา
เอิร์ก เอิร์กดังโด่งดังจะตายลง ยูทูบ ตั้งยี่สิบล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าลายเลยนะ
คนตายเก้าสิบเก้าอะไรนะ
ถามยายอันนั้นอยู่
คงตายเก้าสิบเก้าล้านนะครับ
คลิปนี้อาจจะมีสองคลิปกันได้นะคะ
มา
คงบ้านะครับกำลังพูดอยู่เมื่อกี้นี้
พอเด้อ ว่าโซดาสวยกว่าเยอะ
คงสามารถแพ้คุณเอิร์กได้
นัดนัดคิดว่าใครสวยกว่ากัน
ไม่รู้เอิร์กมาดูบ้านเอิร์กเลย ไปดูมันดูจะทำมันจะทำทั้งสอง
เงี้ย คลาสสิกมาก คลาสสิกโคตรโคตร
พอพิพาทขึ้นพอหมอทองขวัญจบ
ทึด ทึดทึดเอาบันไดไหน
จะแข่งกันเหรอ
หมอทองขวัญกำลังร้องเพลง
อืมอืม
มึงใจดีๆหน่อยเอ้ย
เลือกไม่ถูก
ไม่สวยว่ะ
เจอเออ
สีส้มดีกว่าเยอะเลย
อาตมาไม่รู้ไม่ชี้
เคยเห็นควายอยู่น้ำอยู่
เห็น เห็นไอ้โซดาอาบน้ำอยู่
อาตมาจึง ไม่รู้ไม่รู้เลยจึงแอบดูเลยแหละ
อาตมาจึงแอบดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่มีสาว
อาตมาโอ้โหไอ้ด
นะ
หมอบอกขา
ำเป็นหมาพันธุ์อะไรวะเนี่ย
ถ้าหมอทองขวัญ
หมาพังอะไรอ่ะ
อาเชเชียนไหมเนี่ย
หมา อู้ บุไม่อ่ะ คงไม่เชื่อง
คนรับคังป๊อป
เคยฟังหมอทองขวัญ
คอกระป๊อก
ฟังถึงจบ
ไม่เชื่อ ของฟูเปล่าคุณผู้ชายผู้หญิง
เอิม อะไร
ป๊อปเองอะ
ป๊อปคืออะไร
ชายผู้หญิง
ก็หมา
หมาหมาพันป๊อปอะ
ไม่รู้จัก
อ้าวไงเนี่ย หมาพันป๊อปโด่งดังจะตายได้อันดับหนึ่งของของความสวยนะว่า
ไม่เชื่อ
โอ้ย
อย่าเชื่อเฟกรอเล่นไม่รู้ใครสวยที่สุด
ชอบสนุก
อืมเอา
สีส้มมันเนี่ย
เอามันนี่มันไม่ใช่ไม้
มันคือบล็อก
มันคือหิน
จริงอ่ะ
อันนี้แหละไม้ ผมติดคาร์บอนอยู่พันห้า
อ้นไม่เคย
ไม่ใช่
อะไรนะ
เมาจะตกรถ ขาตัวไปเนี่ย
ผมติดยาบ้าอยู่พันห้า
สงสารมันแล้วแหละเมายาไปติดไปกิน
โอ้นะแค
วันเออ
กำลังลง YouTube สดๆเข้าไปดูของ
วอนะแค
F F
บาง บาง
โอนไปอยู่หามา
F J J เลยไหมเอิร์ธ
เวียงบ
ตบรถไปทั้งหัมอ
ว
เข้าไปดูเลยไหม
วันก็
แบบสดอะ
แต่ผมไม่รู้วิธีทำสด
นั่งข้างน้องใจมันเล่น
เด็กบางบาง
ร้องเพลงทำไมมีวาง
ไง
นะ
เอิร์ธ
แกล้งแกล้งให้ไปเล่นโอ้โห
เอิร์ธเอิร์ธรู้วิธีทำสดนะ
อืม
ไม่รู้ครับ
ผมชอบมันอย่างนี้แต่มันมันเหนื่อยแล้วเนี่ยไอ้มันใช้ชีวิตอย่างเนี้ย
ตบหัว เพื่อ
อืม
อยากให้เอิร์ธทำสดอ่ะจะได้ดู
สงสาร ชีวิตยังมีความสุขดีนะ
คุณครับนอนไหมครับ
ทำอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องไปติด
คุณ เอฟเจครับนอนไหมครับ
มันบอกว่าไม่ต้องอกหักดีนะอยู่กับเรามันมีความอกหักเรา
คุณเอฟเจครับ
อืมใช่เมาก็ระวัง
นอนไหมครับ
แต่เออแต่มันเจอจอยเออ
คุณ เอฟ เจครับ
อยากเจอพี่จอยจังเลยเออเจอพี่จอยมันเลยโอนเลย
ไม่ถาม
หัวจริงๆเหมือนกันเลยน้องกระดาอ๋อพี่พี่จอยเหรอ
กลับยัง
โอนเลยน้อยไปเนี่ย
ใกล้จะมืดแล้ว
กลับยัง
จะได้กินอะไรมั่งอยู่เนี่ยกินไม่หมดเลยวะเนอะ
อืมเขียนแป๊บ
เจหนู
นี่มันจะเรื่องอะไรเนี่ยเก่าเด็กน้องเนี่ย
หอหีบหอหีบอยู่ไหนเอ่ย
เ
นอนไหน
ที่แบบน้องเนี่ยเข้าเลยมัด
ไม่เอกหายไปไหน
กูไม่ถือไม่ตา
นอนไหนไม่มี
สนุกสนานฮา
เออจริงด้วยไม่มีเนาะ
แล้วมึงคิดดูมันจะ
โอ้ยโง่เลยเรา
มันจะทำมันเสียใจมากนะคอนโดก็ซื้อ
กลับบ้านก่อน
โง่ว่ะ
ด้วยกัน
กลับบ้านก่อนดิ
ขายเครียดขายเครียด
รถเก๋งก็ซื้อด้วยกัน
แต่ไม่ว่าเลยขายเครียด
เอ๊ะคืออะไร
ไปติดผู้หญิงใหม่
คือคน
ติดผู้หญิงใหม่ไปมันเคยกลับมาหามัน
กลับก่อน
บายแล้ว
อืม
เพราะทุกวันนี้ของง้อมันไม่เอามาขอบันจริงๆ
อืม
เจ็บมากเลยน้องไม่เจ็บอีกเลยน้อง
อืม
คอนโดคอนโดมันก็นายกให้มัน
อืม
ไม่นอนไม่นอนเว้ย
มันสมมติเอง
คืออะไรวะ
กะจะแต่งกันไงกะจะได้แต่งกันไงกันนี้ นี่มันไปติดผู้หญิงใหม่ ติดผู้หญิงแล้ว แต่มันกลับมาคืนหามันไม่ได้
อืม
ทุกวันนี้ก็ตามตื้อมันขอคืน เออไม่ไม่มันก็อยู่อย่างนี้แหละ มันอยู่กับเราเนี่ยเราเป็นย้อนมันก็ แต่ไม่
อืม
อยู่อย่างนี้
สีอะไรดีอันนี้ก็แล้วกัน
อยู่ อยู่กับแม่ ชีวิตแบบนี้ อยู่กับเราไม่อกหักดีนะหัวเราะคนเด้อ
อืม ว่าจะมีตังค์ซื้อมันกินนะ
อืมมันจะมีตังกิน
อันนี้อยู่บ้าน เอฟ เจ นะครับ
ทำงานอยู่กรุงเทพเลยพอดีบวชน้องก็เลยลงไป มึงว่าปีครึ่งอะไรกูยิกยิกยิกอยู่นั่นนะไอ้อ้นอ่ะ ยืนหัวเราะมัน
อืม
มันไม่สนใจใครจะดูกูช่างพอถือทางพอพอแกขึ้นพอไอ้นั้นน่ะปีพาดขึ้นยิกยิกยิกเอาอ้นเอา มันไปทำเรื่องทำราว
นั่นมีเสียงผู้ใหญ่ เสียงผู้ใหญ่บ้ากันนะครับ
เต้นมันยิกยิกอยู่คนเดียวพอแกขึ้นก็ยิก ทำแบบไม่ใช่ไม่สนใจใครใครจะดูกูก็ช่างกูเต้นกูเต้น
ผู้ใหญ่สบายดีขำโคตร
เอออาเสียงเออ
คือที่หมื่นพอกะหอดู
หัว โคตรฮาเลย
เดี๋ยวนี้เราอยู่ใกล้ลุงก็หมด หัวเราะเลย บอกน้อยนั่นคืออุ่นตอนแบบ
ชอบแข่งตาสร้าง
มาเดินอะไรอ้อน เติบตามตัวคนก็อ้อน เฮ้ยอ้นเมา
ตัวที่
คนแก่บ้าคนแก่
ตัวที่จบ
เออ
บ้าคนแก่บ้า
บางทียืนยิ้มอยู่คนยวมัน
คนแก
แกบ้าคนแก่บ้า
เมามัน โอ้เอา
พอปอนเอาเลยเนาะเมาโป้ยประกาม
เออยิ้มเลย เออโนยืนยิ้มอยู่คนเดียวนะ
จะ ต่อจบ
ถึงตอนบวชน้องเลยโอ้ยร้องไห้อย่างเดียว
เฮ้ คลิปนี้จะเอาแค่สิบสี่นาทีนะครับ
กล่อมนาคกล่อมออกลูกเออ
เดี๋ยวผมจะทำต่อเนื่องเลยนะครับ
อยากเลยชายหาดแล้วมันสวยดีขนาดนั้น
อืม
พระทศพลก็ไม่ได้กี่ตีนมันเลย
อืม
เล่นเล่นดีมากเลยพ่อผาสม
จึ๊บ จึ๊บ
สมราคาเล่นยิ่งไอ้นั้นในไอ้ใบสีอ่ะเป็น เป็นพญานาค
เอ๊ะ
สวยมากเลยโอ้ฝีมือเขาเนียบมากเลยอ่ะ
อืม
แต่พ่อใบสีกับ
อืม
อันนั้นสามหมื่น
อืม
เป็นเป็นพญานาคเคี้ยว สวยสวย ใครมันขายก็ลงมามันขายเราไป เพราะเพราะไอ้ โอ่งตีนั่นก็สองหมื่นกว่า โอเคใหญ่เป็นเริ่มเลยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบตัว
อืมไม่เอาเดี๋ยวลืม
ร้อยเจ็ดสิบโต๊ะก็โอ้โหไม่ใช่น้อยเลย เดี๋ยวสักสองเดือนนี้ก็จะเริ่มไปกัน
อืม
อืมเอาแบบไหนดี
มีอะไรลงตีนอีกไหมเนี่ย
ไปไหนไปกรุงเทพหรือไปไหน
กรุงเทพเราแก่งเพชรบูรณ์ไม่ไปไม่ได้เลยงานไม่ตาย
อืม
แม็กลินอะไรแข็งแรง
ยังไม่ให้กูกลับไปเลยนะมึง
อีกสองเดือนป้ายังไม่กลับสองเดือนลุงมาหาก็ตายก่อน
อืม
เดี๋ยวจะ
จะเลยว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่
คลิปหน้า
แน่แน่ไหมจะกลับมาเนี่ยจะกลับมา ไปยืนอยู่แล้วอ้วนตายเดี๋ยวเอาน้ำมาให้กินเอาน้ำมาให้กินอย่างนี้
อืม
ไปตลาดไปซื้อของก็น้ำเต้าหู้ทุกวันซื้อมาให้กิน
อืม
ถ้าใครอยากเอาไปทำ เป็นแบบแนวชีวิตรอดก็เอาเลยนะครับ
ไม่นอนไม่หลับเลย ไม่น่าสู้ก็ไม่เคยหลับนะ
ไม่ได้หรอกเราพักผ่อนเยอะๆแต่
อืมอืมอืม
เจอ
เจ๊ทำอะไร ไปขายของ
รูทติ้งสามบทเรียนใหม่ของพี่เต้
พี่ยังไม่ไปแล้วเดี๋ยว ดวงจันทร์จะพาไปโน่น จะพาไปเที่ยวห้างโอ้ยอยู่ไม่ได้นอนอยู่ไป
โอเค
บทเรียนใหม่ของพี่เต้คือ อย่าทำอะไรพัง
จะพาไปดูชุดแต่งงแต่งงาน
ถ้าไปซ่อมแล้วก็ไปซ่อม นี่คือบทเรียนใหม่ของพี่เต้
ทีนี้ก็อ้าวหลานก็ตีกันไปเล่นเหมือนกัน
พี่เต้ต้องเสียรูทติ้ง
อืม
ถ้าไม่ก็อะไรนะครับลืม
แม่ยายก็ตีลูกเขยล่อซะดันมากวาดตีลูกเขยได้
อืม
ก็มันตีลูกหนูหนูก็ต้องตีมันแหล้วลูกฟ้องลูกหนู
อืม
มองมา เห็นมอง
อ่ารถไถซิ่ง จะ รถไถซิ่งจะ
ดูนะครับ
เจ๊
คนกดบ้านกูให้ดีด้วยนะครับ
บอกว่า
ครับ ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ
ตัวจริง